มาเด้อพ่อพี่น้องเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินนำกันครับนี่ ตอนแรกว่าสิแกงแซ่น สามสั้นบัดนี้สามสั้นมันอยู่ในซ่องฟิตก็เลยบอกใส่สามสั้นใส่ปีกไก่เอา นี่ แกงใส่ปีกไก่เอา
แกงเห็ดมันปูใส่ปีกไก่ใส่น้ำยานางเพราะอะเจาะ
อืม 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 บอกคนเด้อไว้สำนีละ
เออมันสิ มันสิมุ่น
อ่าสิมุน
เดี๋ยวเฮ็ดน้ำเฮ็ดก็ออก
อืม เดี๋ยวก็ปิดไว้ลุยไว้พี่น้องผักผักชะอม เออ ผักชะอมสุดท้ายอะเด้อนี่ หอมอุ้ยหุยโอ้เปิดห้องกันเด้อเฮ็ดไทยบ้านเขาเจ้าได้กินเนี่ยเอาละครับ
ห้องข้างๆสิว่าโอ๊ยเหม็นอย่างน้อยเราก็จะว่า
เออเขาเจ้าก็ว่าว่าเหม็นหยังละบัดนี้ครับ อืม นี่ ใส่ผักชะอมลงไปแล้ว มันก็แซ่บมันก็นัวเลยได้อพ่อพี่น้องอืม
เออ แกง
อัตโนมัติเลยได้นี่
แกงเห็ดมันปูใส่ปีกไก่ป่าบ่
เออปีกไก่ปลา มีแต่ของปลาพ่อพี่น้องอืม